ผลหิมะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมผมจะทำการเอาไป วี เอส กับบอสที่โลกสองและโลกสามเลยละกันนะคนดูแต่ว่าจะใช้ผลหิมะอย่างเดียวมันก็คงจะยากเกินไปขอ combo กับหมัด Dragon Talon ด้วยนะครับผมก็หมัด Dragon Talon นะผมจะใช้เฉพาะที่โลกสามแล้วกันนะคนดูโลกสองจะพยายามแบบว่าไม่ใช้เลยนะฮะเอาละเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมการตีบอสที่โลกสองและโลกสามทุกบอสเลยนะครับผมโดยการเอาไปสู้กับผลหิมะไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
เอาล่ะแล้วบอสที่โลกสองนะครับผมตัวแรกเลยขอเป็นไดมอนด์เลยแล้วกันนะชื่อเต็มๆมันชื่อว่าอะไรโอเคชื่อว่าไดมอนด์กูนึกว่าจะมีชื่ออื่นอีกนะไอตัวเชี่ยน่ะ แล้วกูจะใช้ดาบตีเพื่อ เราต้องใช้ผลหิมะในการตีนี่ เออพัดไปเฮ้ยอ๋อกูตกใจนึกว่ามันไม่พัดเว้ยโอเคแล้วตามด้วย skill F แบบยาวๆเลยแล้วกันฮ่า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  ฮ่าฮ่า ตัวแตกไปซะเรียบร้อยต่อไปนะครับผมก็จะเป็นบอสเจอร์มี่นะครับไอ้บอสตัวนี้เป็นบอสที่โคตรง่ายเลยเพราะเลเวลแม่งน้อยกว่ากูเยอะเจอร์มี่จ๋าพี่มาแล้วปา skill ไปก่อนเลยแค่สองกงจักรเองอ่ะเนี่ยตามด้วย skill V ครับคุณดู ว้า แล้วเดี๋ยวตามนี้ด้วยอีกหกดาวกระจายน้องแล้วตามด้วย skill F แบบยาวๆ เฮ้ยทำทรงเด้งเหรอฮะผลสปริงสู้ผลหิมะไม่ได้หรอกนี่ไงยืนฝีมือเล่นไอ้น้องต่อไปก็จะเป็นบอสที่อยู่ตรงนู้นมันเป็นบอสอะไรวะบอสที่มันใช้ผล gravity อ่ะจำชื่อแม่งไม่ได้ละบอสฟูจิอะไรหรือเปล่าน่าจะใช่นะมาแล้วที่ green zone ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าบอสฟูจิอยู่นะครับคนดูโอเคบอสที่แม่งใช้ผล gravity ร้ายมาแล้ว gravity เจอผลหิมะกันหน่อยไหมล่ะ ปากงจักไป และตามด้วยการพัดพายุโอ้โหโอ้เจอพายุไปดิพายุร้ายของกูเองและตามด้วย พายุหิมะอีกแบบหนึ่ง โอ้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 ฟูจิฟูจิ ฟูจิร้ายสมชื่อเลยนะฟูจิ โอ้โอ้ หลบหลบหลบโอ้ยหลบไม่พ้นหลบไม่พ้น หลบฝนดาวตกไม่พ้นขึ้นไปเลยน้องเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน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 เจอทอร์นาโดกูเป่าลงน้ำอ่าฮ่าเฮ้ยกูได้อะไรมาด้วยวะน่าจะเป็นพวกเศษอวกาศปะน่าจะเป็นเศษอุกกาบาตไว้คนดูใช่แล้วเศษอุกกาบาตโอเคบอสตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นบอสที่มันใช้ผล smoke มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามันใช้ผล smoke ผล smoke สู้ผลน้ำแข็งหน่อยไหมอะแบบมันพลังคล้ายๆลมเหมือนกันน่ะนี่ไง อ๋อมันชื่อ smoke นะครับผม smoke มาแล้ว smoke smoker ปึ๊บเฮ้ยกูใช้หมัดทำไมวะไม่น่าใช้หมัดเลยเพราะจริงๆอ่ะแค่ผลหิมะก็ตบ smoke ได้ละ ตบด้วยความเย็นโอ้ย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 อะไรพัดหน้ากูไม่ใช่ smoke ว่าปิดตากูเหรอฮะอุ้ย ปิดตาอีกแล้วแต่กูว่าพัดมึงโดนเลย มาคราวนี้มึงใช้ skill ไม่ได้แล้วเจอกู เฮ้ย เฮ้ย โอเค แม่งชอบเอาอะไรมาปิดตากูอยู่เรื่อยเลย ปิดจนตาจะบอดโอเคต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตีไอ้เจ้าบอสที่มันสามารถเสกเจ้าทะเลออกมาได้ก่อนเลยละกันนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราค่อยไปตีบอสที่มันอยู่ตรงเกาะหิมะนะครับผมเป็นบอสที่แบบว่าใช้ผลน้ำแข็งอะคนดูแบบความเย็นเจอความเย็นนะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการตีบอสที่มันสามารถเรียกเจ้าทะเลได้ก่อนก็แล้วกันนะครับมาแล้วจ่าบอส เจอกงจักรกูแบบหกอันแต่โดนสองโดนแค่สองยัง damage ตั้งสี่พันเลยอ่ะฮะอืม อืมเรียกเจ้าทะเลมึงมาสิเรียกเจ้าทะเลมาช่วยสิกรีดร้องให้เจ้าทะเลออกมาช่วยสิเรียกมาเจ้าทะเลอ่ะอยากได้อาวุธมันยังเลยอ่ะเพราะว่านี่ผมเล่นเป็นรหัสใหม่ด้วยนะครับผมรหัสนี้มันยังไม่มีอาวุธมันนะครับ อาวุธมาอาวุธมา อาวุธมึงสามารถทำแบบนั้นได้อ่ะกูอยากทำได้บ้างอ่ะเรียกน้ำได้อ่ะผสมกับหิมะก็กลายเป็นน้ำแข็งมามามา ไปไงเจอพายุกูโอ้เจออาวุธมัน เฮ้ยไม่โดน กงจักรกูไม่โดนอย่างนั้นเลยนี่ใน skill V กูอีกรอบหนึ่ง อยู่ในฤดูหิมะตกซะ skill ฤดูหิมะตก นี่พายุหิมะร้ายกงจักรหิมะ หกกงจักรอืมตามด้วยทอร์นาโดหิมะ พัดไปเลยพัดไปพัดสิ่งชั่วร้ายออกจากปีนี้กงจักรอืม ชื่อโคตรเท่อะชื่อโคตรเท่อะกงจักรหิมะไอ้น้องไปเจอกับฤดูหิมะตก โอ้ กงจักรหิมะ อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมึงไม่เรียกเจ้าทะเลออกมาเลยวะฮะเจ้าทะเลมึงหายหัวไปไหนเจอผลหิมะแล้วแบบว่ามุดหัวขดเลยเหรอ เฮ้ยเจ้าทะเลไม่มาเลยเหรอฮะ เจ้าทะเลไม่โผล่มาเลยเหรอ Light of Full Moon ว่ะเออมาก็ช่างแม่งเถอะมันไม่ได้ช่างมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะ กว่าจะเดินทางมาถึงได้โคตรนานเลยโอ้โหอากาศแห่งเมืองเกาะนี้แม่งช่างหนาวซะเหลือเกิน มาแล้วไอ้เจ้าบอสที่ใช้ผลน้ำแข็งพลังของมึงคือความเย็นใช่ไหมล่ะกูกับมึงนั้นสามารถทำให้น้ำนั้นแข็งได้ส่วนมึงมันแข็งมาตั้งแต่กดต้นกำเนิดเลยแต่ของกูค่อยมาแข็งทีหลังเจอกันเลยดีกว่ามาเจอพายุกู แน่จริงเอาพลังน้ำแข็งโผล่มาสิพายุหิมะกูร้ายโอ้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  พลังเกล็ดน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งอะไรน้อง ไม่สะทกสะท้านพี่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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  โอ้พี่แข็งด้านบนน้องน้องทำพี่แข็งผิดที่ละ ทำพี่แข็งโคตรรั่วเลยทำพี่แข็งเฮ้ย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  พัดไปพัดทอร์นาโดพัดไปตามด้วยกูจะเปิดทอร์นาโด เฮ้ย ดาวกระจายเกล็ดหิมะ yes sir ตัวแตกไปเลยน้องเดี๋ยวขอเก็บแบบว่ากล่องตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมคุณดูโอเค แล้วเดี๋ยวมันมีบอสตัวหนึ่งเกิดพอดีเว้ยคนดูนั่นคือบอสเรือนะครับผมเป็นบอสที่แบบว่ามันจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการเกิดนะครับผมเดี๋ยวผมทำการกลับไปที่คาเฟ่ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่ามันจะใกล้กว่านะฮะมาเราทำการกลับมาที่คาเฟ่นะครับผมมันเพิ่งเพิ่งแบบว่าเกิดมาเมื่อกี้เลยนะครับผมแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับตรงนี้เลยโอเคไปเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าไปตามหาไม่ต้องตามหาเรากูรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดตรงไหนนะครับผมมันเกิดอยู่ที่เกาะเรือตรงนู้นเรือผีนั่นเองแต่กูไม่กลัวหรอกนะอ่ากูมาแล้วเกาะเรือ เรือแม่งลำเล็กมากพอเข้าไปข้างในปุ๊บ แม่งใหญ่โตชิบหายโคตรใหญ่เลย อันนี้บอสเรือรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้นะบอสเรือผมต้องใช้หมัดคู่ด้วยนะคนดูถ้าสมมติกูใช้แค่ผลเนี่ย ก็น่าจะได้เหมือนกันแหละมากูใช้แค่ผลเลยมา จับมาเลยละกันแล้วเดี๋ยวตอนจบนะครับผมขออนุญาตใช้เป็นแบบว่าหมัดจบแล้วกันนะเพราะว่าผมจะทำการฟาร์มด้วยนะครับผมอ่ะกูเปิดทอร์นาโดไปเลยกูบอกเลยมึงแบบไม่ได้โจมตีกูอะถ้าสมมติกูยังเปิดโอเคแม่งได้โจมตีเฉยเลยกงจักรหิมะเปิดฤดูหิมะ ฤดูหิมะมาถึงแล้วน้อง เฮ้ยกูตีอะไรไปได้วะน่าจะเป็นตัวมอนที่อยู่ด้านล่างนะครับผม โอ้ยโอ้โอ้ โอ้มอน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 รอที่จะเซ็กหยอกกูมันมันมันฉลาดกว่าที่คิดอะมันไม่เข้ามาในทอร์นาโดของกูไม่ไหวแล้วขอแบบใช้หมัดเลยไม่ไหวแล้วเปิดฤดูหิมะด้วยระเบิดแล้วแม่งระเบิดโอ้ม ทั้งร้อนทั้งหนาวในเวลาเดียวกันยังไงป่วยเลยดิเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวดูแลด้วยทิฟฟี่พัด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 ไปพัดไปพัดไป จับล็อกล็อกไม่โดน <laughs> เชี่ยแม่งวาวพอดีเป๊ะโอเคมันใกล้ตายแล้วนะคนดูเดี๋ยวทำการระเบิดแม่งเลย เย้ อ่ะเดี๋ยวนะเอากูไม่ได้ใช้หมัดตีเหรอฮะมันไม่ได้ฟาร์มมาที่หมัดแต่เอาเป็นว่ากูไปโลกสามต่อเลยละกันนะคนดูโอเคเดี๋ยวเราทำการไปตีบอสที่โลกสามกันเลยละกันนะครับเอาละนะครับต่อมาสโนว์แมนก็จะมาตีบอสที่โลกสามนะครับผมเริ่มต้นกันด้วยที่เกาะพอดกันเลยนะฮะเกาะพอดนี้จะมีบอสที่มีชื่อว่าสโตนอยู่นะครับผมมันใช้เป็นผลระเบิดนะครับเลิกเป็นคนแบบว่ามีสุภาพได้แล้วนะครับโอเคมาเรามาทำการเริ่มตีเจ้าบอสตัวนี้กันเลยดีกว่า let's go ไอ้บอสตัวนี้มันไม่ใช่เป็นตัวบอสที่มันใช้ผลโลเกียจริงๆไม่ต้องเปิดฮาคีก็ได้นะครับผมตามด้วยผลหิมะ ฮึบ พัดไป ไม่โดนด้วยโดนหรือเปล่าอ๋อโดนโดนโดนโอ้แม่นอยู่แม่นอยู่ถ้าตีบอสที่โลกสามนะครับผมผมว่าผมคงต้องใช้หมัดด้วยนะครับถ้าสมมติใช้แค่ผลปีศาจน่าจะไม่ได้และนี่ผมได้ทำการเปลี่ยนของแต่งด้วยนะครับผมของแต่งของผมก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นไอ้เจ้าสร้อยตรงนี้นะครับผมเออสร้อยดอกไม้นะครับผมอ่าเพราะว่ามันทำให้ช่วยในการฮิวเลือดไวนะครับผมเออและการฮิวเลือดไวนั้นเจอกับบอสที่โหดๆแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสามารถใช้ได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับผมจริงๆ stat damage ไม่จำเป็นก็ได้นะครับต่อเรื่อยๆก็ได้ถ้าเลือดเรายังมีพัดขึ้นพัดขึ้นพัดขึ้นปึ๊บไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวตามด้วย ulti เลย อืมเปลี่ยนเป็นฤดูหิมะสวยจัดสวยจัดโอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปกันที่เกาะสตรีนะครับผมไปตีบอสแบบว่าบอสผู้หญิงนะครับเดี๋ยวเราทำการพุ่งไปเลยจริงๆไม่ต้องพุ่งหรอกกูนั่งเรือไปดีกว่าโอเคมาแล้วเราทำการรับ quest กันหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีตังค์ เนี่ยมันได้ตั้งสามหมื่นเลยนะเว้ยถ้าคูณสองก็หกหมื่นอ่ะได้โคตรเยอะ มาเลยจุ้ย เฮ้ยจับโดนได้ไงวะโคตรโหดเลยจับโดนเฉยอ่ะอ่ะเปลี่ยนฤดูกันหน่อยปะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาว โอ้ไม่ก็นึกว่ามันจะขัด skill กูละไปเลยกงจักรหกทิศทางไงน้องตามด้วยทอร์นาโดพี่ไป เฮ้ย เฮ้ยมันแข็งกูโดนตี damage เอ้ยโดนโจมตีอยู่ทำไมทำไมมันถึงสามารถหลบได้ ว้าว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  ค่อยๆเลยไปมึงมาเล่นทอร์นาโดกูดีกว่าเพื่อป่าหวังว่าผมจะได้ปืนจากไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับผมผมยังไม่มีปืนของไอ้ตัวนี้เลยนะครับด้านใหม่ก็ต้องมาตามหาของอะไรใหม่หมดนะครับผมขอเหอะได้ปืนเหอะนะ เฮ้ยหลบแฮ่แฮ่แฮ่ไปเลย เออแบบหกทิศทางไงโอ้สามร้อยมาร์แล้วว่ะคนดูผลหิมะเราสามร้อยมาร์แล้วว่ะโอเคต่อไปเราก็จะไปตีบอสช้างกันเลยดีกว่าและที่ทีเด็ดก็คือกูยังไม่ได้ไอของของไอเจ้าบอสตรีเลยทำไมกูไม่ได้สักทีวะอยากได้เหลือเกินงั้นมาเอาของกับกับไอตัวนี้ก็ได้อยากได้จังเลยอยากได้จังเลย อ่ะเปลี่ยนฤดูกันหน่อยไปเอ้ยนี่กูมีที่ฮิวเลือดเร็วอยู่นี่ไงเลือดกูแปดพันแล้วจะเก้าพันแล้ว มาถึงมึงจับกูกูจับล็อกกลับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงเกินละแรงเกินละอู้ อู้สองพัน ว้าเรียบร้อยได้มาแล้วโอเคบอสตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นบอสตัวไหนไม่ได้เลยนอกจาก Beautiful Pirate นี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะผมที่ผมจะมาโซโล่ไอ้เจ้าบอส Beautiful Pirate นะครับผม เฮ้ยเลือดกูเหลือ สามพัน กับร่างสองของมันโอ้ยร่างสองแม่งโคตรอึดอะตัดไปตอนที่แม่งตายเลยแล้วกันเด้อ โอ้ตายแล้วในที่สุดก็ตายทันทีไอ้เจ้าบอส Beautiful Pirate โอเคบอสตัวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปตีบอสกิโลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตีบอสบิ๊กมัมนะครับคนดูมาแล้วบอสกิโล เดี๋ยวทำการรับ quest กับไอ้เจ้าบอสกิโลหน่อยนะครับผมจริงๆ Beautiful Pirate กูก็กะจะรับแต่กูลืมนะครับแล้วแม่งก็ตีไปซะเยอะแล้วจะออกมาก็กลัวแม่งจะรีเลือดรอบนี้กูไม่พลาดกูมาปุ๊บแล้วกูรับ quest เลย เฮ้ยไม่ใช่บอส Beautiful Pirate นี่หว่าต้องเป็นบอสกิโลนะครับคนดูอ๋อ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  ร้ายแรงมากนะมึงอ่ะมาดิมาผลกิโลเหรอผลกิโลจะมาสู้อะไรกับความหนาวเหน็บของฉันฮะ อันนี้ของแต่งผมก็มีแล้วนะครับผมของ drop จากไอ้เจ้าตัวนี้ผมมีเป็นที่เรียบร้อยนะคนดูดังนั้นก็ผมก็คงไม่คาดหวังที่จะได้อะไรละไปไหนแล้วหายอ๋อ มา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 ตายสักทีมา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 เอาไปหิมะ หนาวเหน็บไปเลยจากก้อนหินกลายเป็นก้อนน้ำแข็งไปเลยอื้อหลังจากหนาวแล้วเดี๋ยวกลัวที่จะหนาวเกินไปเจอความร้อนไปหน่อยไป <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปตีบอสบิ๊กมัมกันเลย let's go เราจะใช้เรือลำเดิมในการไปตามหาบิ๊กมัมไม่ต้องตามหากูรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดที่ไหนมาแล้วบิ๊กมัม บิ๊กมัม รับ quest กับเจ้าบิ๊กมัมด้วยนะครับผมเผื่อบางทีการรับ quest อาจจะได้ดาบ Buddy Sword ซึ่งโคตรอยากได้นะครับผม Buddy Sword นี่ไงเค้กควีนเออเอาผลหิมะแบบบินขึ้นไปแบบเท่ๆเลยแต่ว่ามันเอาบินเข้าเข้าไปไม่ได้มาแล้ว Beautiful Pirate กูตบมาแล้วกูไม่มีอะไรต้องเกรงกลัวเว้ย เอ้ยกูเริ่มกลัวน่าต้องเกรงกลัวหน่อยดาบ Buddy Sword แม่งแรง โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงอือกูบอกแล้วโอ้ยตีทีละสองพันเลยเหรอกูว่าทีละสองพันเหมือนกันเว้ยแต่ว่าต้องใช้เวลาเอ้ยเมื่อกี้กูว่ากูหลบโดนนะทำไมกูโดนวะถ้ากูโดนก็แสดงว่ากูหลบไม่โดนเลยสิ เฮ้ยมันโดนโจมตีอยู่แล้วมันตีกูได้ไงวะเฮ้ยมันเก่งจังเลย มึงเอาวิชานี้มาสอนกูบ้างดิกูอยากทำเป็นบ้างอะโจมตีอยู่แล้วก็แบบ โดนโจมตีแล้วก็โจมตีเขากลับได้ อยากเป็นบ้างไง อยากเก่งเหมือนท่านบ้างบิ๊กมัมทำการจุกไปเรื่อยๆก่อน skill ไม่มีไอ้น้อง โอ้ยมันแม่นจังเลยอ่ะโอ้โหนอกจากจะมึงจะสามารถใช้โจมตีคนอื่นได้ขณะที่ตัวมึงกำลังโดนโจมตี โอ้ย เฮ้ย ระเบิดต้ม อ่ะยังไม่ยังไม่ตายเหรอ ตามด้วยทอร์นาโดโอ้ ว้าว Buddy Sword ในที่สุดว้าว เอ้ย Buddy Sword โอ้โหฮาคิสีขาวของกูโคตรสวยอ่ะโอ้โหถือปุ๊บโคตรสวยเลยในที่สุดก็ได้มันมา Buddy Sword เย่โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ามาร์ทอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคนดูเอาล่ะนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมกับการตีบอสที่โลกสองและโลกสามนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม see you again นะครับ